สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ วันนี้พี่อ้อยจะ พอดีเลยนะคะว่าอยากทานน้ำเต้าหู้ใส่ฟักเนาะ ก็ได้ของที่เราไหว้นะคะ ที่เราไหว้นะ ไหว้ส่งเทพเจ้าเนาะวันนี้พอดีเป็นวันรับเจ้านะคะ ก็ ต้องใช้ของที่เราไหว้วันส่งเจ้าเหมือนเดิมนะคะ ก็จะใช้ตัวจับกิ้มเนี่ย เป็นวันส่งวันรับเจ้าหรือส่งเจ้านะคะ ในช่วงเทศกาลตรุษจีนเนาะก็ต้องใช้ขนมแบบนี้นะคะ เป็นขนมจันอาบเนาะพอดีพี่อ้อยอยากทานน้ำเต้าหู้ใส่วุ้น ใส่ ตัว ฟักนะคะ ฟักเชื่อมเนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะหั่นฟักเชื่อมใส่นะคะ ได้ วันนี้พอดีซื้อน้ำเต้าหู้เข้ามาเนาะไม่ได้ทำเองนะคะ น้ำเต้าหู้วันนี้ไม่ได้ทำเองเนาะเพราะว่าช่วงนั้นพี่อ้อย ทำจนแบบ ถั่วหมดนะคะ ถั่วหมดไปแล้วก็ ไม่ได้ทำแล้ว เพราะว่ายังไม่ได้ออกไปซื้อใหม่เนาะ ก็ได้แต่น้ำเต้าหู้สำเร็จนะคะ ที่ซื้อเข้ามาเนาะก็จะมีปลาต้องโกมีน้ำเต้าหู้นะคะ แล้วก็มีซาลาเปาทอดนะ แต่พี่ว่าอยากทานแบบใส่ฟักอยาก คิดเหมือนตอนที่สมัยที่เราไปดูงิ้วกับเตี่ยตอนเล็กๆเนาะเตี่ยพาไปดูงิ้ว เตี่ยจะมีน้ำเต้าหู้อยู่เจ้าหนึ่งที่เตี่ยจะพาไปแล้วก็ไปสั่งน้ำเต้าหู้แล้วก็นั่งดูงิ้วไปด้วย แต่นั่นเขามีสาคูนะคะ ของพี่อ้อยไม่มีสาคูพี่อ้อยเอาแค่นี้พอแล้วเนาะ ฟักเอาไม่เยอะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำเต้าหู้ลงไป แล้ว <laughs> อยากกลับไปเป็นเด็กเนาะ อยากทานเหมือนเด็กๆก็ใส่ปลาท่องโกลงไปนะคะ เหมือนสมัยก่อนตอนที่เรายังเป็นเด็กอยู่เนาะ
ลงมาข้างล่าง
อยากไปเป็นเด็กไม่ต้องมามีเรื่องขุ่นข้องหมองใจนู่นนี่นั่นไม่ต้องรับภาระรับผิดชอบอะไรต่างๆ เป็นเด็กแสนจะสุขสบาย อยากกลับไปเป็นเด็ก <laughs> ความคิดของน่าจะเป็นความคิดของคนใกล้แล้วหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจ <laughs> นะคะ มาทานด้วยกันค่ะ น้ำเต้าหู้นะคะ น้ำเต้าหู้ที่ใส่ฟักนะคะ ใส่ ฟักเชื่อมเนาะฟักเชื่อมแล้วก็ มีปลาต้องโกลอยแบบนี้เนาะแล้วเดี๋ยวก็จะชิมดูนะคะ ถ้าไม่หวานเนาะถ้าไม่หวานพี่อ้อยจะมีน้ำตาลที่สำหรับ ไม่อ้วนนะ
ก็บอก
พอแล้วนะคะ หวานขนาดนี้พอแล้วเนาะก็เนี่ยจะทานคู่กันไปแบบนี้นะคะ ระหว่างฟักกับปาท่องโก๋แบบนี้เลยเนาะ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะเป็นคลิปสั้นๆเพราะว่าช่วงนี้ทำคลิปยาวๆมันก็จะน่าลำบากอยู่เพราะว่าไปไหนมาไหนลำบากนะคะซื้อของซื้ออะไรก็ไม่ค่อยได้เนาะ ก็เลยไม่ค่อยมีคลิปทำอาหารสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าออกตลาดออกอะไรยากนะคะ ก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆนะคะที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะมาทานด้วยกันนะคะ น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ฟักเชื่อมนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบคลิปพี่อ้อยเนาะฝากไลค์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ